ผม TC Channel นะครับ ตอนนี้
นะฮะก็มี
ปู่ผ่องแล้วก็ตาชานนะครับ มาทานข้าวอยู่บ้านของ ช่างพงนะครับ
ใช่ค่ะให้กับหลานสาว เจ้ากีดเราก็ไม่เคยได้ยินเนาะเคยเห็นแต่ผู้ชายมาขอผู้หญิงนะอันนี้ผู้หญิงมาขอผู้ชาย
โอ้ยอย่าเพิ่งไปพูดในสิ่งที่ไม่เห็นเลย
เนาะคารวา
เป็นประเด็น
ตัวก็ดีใจซื่อๆละ
ฮะ
ให้หัวใจพลังบวกมาก็เป็นภาษาอังกฤษ ให้หัวใจมาสามดวงนะคะหนึ่งสีรัตนะให้สติกเกอร์มานะ
ตอนลุงยังไม่ไปก็เตี้ย
ให้หัวใจพลังบวกจาก
นี่เราเฮ็ดได้สิ่งที่เขาเห็นนี่แม่นี่
แมวละหาหลัก แล้วลุงสีเห็นหยัง
สิ้นเดือนนี้ก็นู่นน่ะ
ตอกหลักกันครับ ตอกหลักกัน
แน่ลุงไปจนต้นตะกบใหญ่แล้ว
สูงท่วมหัวลุงแล้ว
มาอีรอบหน้าน่ะเป็นโฮมระแวดเจได้เลย
ไปยังไงเหรอ
บรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้ มาในรอบหลายเดือนเลยนะ
พี่แอนเป็นบรรยากาศ
ไหน
หมูเจก็มีนะแอน
นายถามลุงแล้วสรุปหลังนั้นไม่ได้ย้าย
หลังไหนหลังนี้เหรอ อ๋อนึกว่าจะยกไป
ให้หัวใจพลังบวกมานะคะยายล้อมแก้วน้องดา ไม่เห็น คนที่น้องวิว
นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะพี่น้องโอ้ยคึกคักคึกคืนนะฮะ
อยู่นะคะก็ทำลงอยู่นะคะลงคลิปอยู่ตามปกตินะคะ FC เข้าไปดูให้ด้วยนะเด้อนะคะ FC ฝากด้วยนะคะ FC ฝาก FC ทั้ง298ท่านนะคะรับชมอยู่ช่องมาดามแฟมิลี่นะคะ
แต่ก่อนก็เจ๊
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามแฟมิลี่ด้วยนะคะ FC นะคะถือว่าเป็นบาง
ก็บรรยากาศเป็น ไปด้วยความอบอุ่นนะครับ ของพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับ
ก็ยังไม่เปลี่ยน
กินข้าวกินปลากันตอนเช้ากันนะครับ
เอาหมวกปิดผมขาว
ป๊าดดูกล้องนะทุกท่านแน่นมากเลย
ลุงพีทนะคะคนพักถิ่น คนเดิน
คือมีทุกมุมมีทุกจุดเลยนะฮะ
นะคะ ก็กินข้าวกัน
โอ้โห คือคักคึกครื้นเต็มไปด้วยกล้องนะพี่น้อง คนกินข้าวว่าปันใดแต่กล้องนี่ลายขนาดเป้ย
ให้หัวใจพลังบวกมา
บรรยากาศแบบนี้นะน่าจะถูกใจ
ด้วยนะคะ
เจ้าคือว่าหันกล้องไปหาเขา
หันอยู่ค่ะหันแป๊บก็หันดูหลายมุม เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเจ้าของช่องไม่เห็นสักที
อ๋อ
ก็เลยหันไปดูบ้างแล้วก็หันมาดูเจ้าของช่องบ้างเดี๋ยว FC เข้ามาใหม่จะไม่เห็นไงก็สลับกันไปนะคะ
ช่องไม่หันหรอกหันไปทางโน้นหมด
เจ้าของช่องก็จะได้ให้ FC เห็นหน้าเห็นตาเนาะว่า ยายแก่ๆนะคะที่เหลือคนนี้ค่ะในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ด้วยนะคะ
อบอุ่น
ตาชาน
มันน่อยบอก
นะนั่งกินข้าวใกล้
เดี๋ยวลุง
กันนะน่าจะป้อนข้าวให้กันว่าแจ๋วเลยถ้าจะป้อนข้าว
ยินดีด้วยนะคะ
เออเลย
วันนี้ละวันนี้แล้วกินดอก
มันง้าวโหดไหม
ใหญ่เนาะ
เหนื่อยไหมแม่
มันขึ้นตำบลนะฮะขึ้นอำเภออากาศนะฮะบ้านที่เข้าไป
ขึ้น
อำเภอ
นาวะ
เอออำเภอนาวะเนาะ
ถึงว่าถึงนครพนม
เราคุยกัน
ตำบลเรา
ที่อากาศขึ้นใจแดงติดกันอากาศขึ้นทุกคนได้บ้าง
อากาศเป็นสกลไม่เป็นต่อเขตที่อากาศ
ครับ
ที่กันแค่บ้านนี้นะบ้านที่เข้าไปบ้านที่เขาปลูกไปลงนะมันต่อเขตมันบอกอุดรแน่หนองคายสกลนคร
อะไรเอียตา
มันต่อ
นะยังแล้วมาเบียดเบียนกันเลยพี่น้อง
มันยังมีคำตาขันไปอยู่
เอาลุงหายไปแล้ว
มันอยู่อำเภอคำนากา
อยู่มันก็ถึงอำเภอวานอนเหมือนเราบุรีคำอำเภอวานอนนะจะต่อเขตเขาคำตา
เอ้าจบกันมาแล้ว
เหลืออีก2 นาทีนะคะ
สีน้องชอบ
โจทย์ว่าเรื่องไหนแน่โจทย์ว่า
คลิปนี้สวัสดีค่ะ เออลุงมากินข้าวนะ
ก็ไปใส่ล่ะ
โอ้ยบกล้ามากินดอกผู้เฒ่านั่งอยู่นี่มันย่านแก้ว
โคตรแล้วโอกาสกิน
มันย่านดึงใบตะโกไปกินคือ
กบต้นนี้รู้สึกว่าต้นใหญ่ขึ้นแล้วหน่อย
ในเริ่มนี่หอมแล้วในไว้ข้างหลัง
มาเถอะนะตัวน้อยๆเนาะ
อันที่ได้ตาถิ่มอยู่เนี่ย
ไปที่ไหน
เอ้าผู้บ่าวจะมาจอดลูกสาวเจ้าจะมาแอบอยู่ต้นตะโก
หนูใส่ไส้กระแลบไว้
ตาที่ซองมาบ่เห็น
หนูใส่ไส้อันที่เขาไปดักหนูนะแม่ตา มันมาเหยียบกระดังแป๊บนี่
มันเป็นงามอย่างติกมาเถอะมา
มา
ฝากลูกสาวไว้กับตากะบ่เบิ่งให้จะเนาะว่าซั่นมาตามหาไปเด้อ
แม่นบ่ตอนจะบาด
ดีที่ละเอียด
หาเพิ่น โอ้ยร้อนนี่
เอาไหม